ที่บ้านผมรุ่นนี้แก่ไปแล้วนะครับ มีประมาณแค่ สามสี่สิบ ลูกนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ของผมเนี่ยอยู่ระยะประมาณมีหนึ่งกิโล แล้วก็มี ระยะขวดโค้ก ไข่ไก่ ไข่นกกระทา แล้วก็ดอกเป็นแบบนี้ก็ยังมี สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ระยะทุเรียน จะว่าเป็นทวายของที่นี่ก็ได้นะครับ ก็อยู่ระยะนี้ครับ อีกประมาณไม่เกิน สิบห้า วันนะครับ ตัดได้ บางลูกผมมองดูว่าตอนนี้ก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ แต่เจ้าของอาจจะยังไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นของคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่า พี เอช ของดินที่นี่นะครับ ว่า อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในระยะนี้เขาให้ปุ๋ยอะไรนะครับ เรามองดูกัน ปักปุ๊บนะครับ ค่า พี เอช ดินตกไปอยู่ที่ค่า พี เอช สี่นะครับ แต่รอสักสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าค่า พี เอช ที่แท้จริงของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ระยะทุเรียนตรงนี้นะครับ มีบอกให้เห็นถึงลักษณะนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ถามว่าอันนี้ทำไมถึงร่วงครับ นี่ครับร่วงนะครับ หนึ่งโดนฝนนะครับ ช่วงดอกบาน สองมีใบอ่อนแตกออกมานะครับ ใบซึ่งใบยังไม่แก่นะครับ เขายังต้องการอาหารอยู่นะครับ ก็จะแย่งอาหารจากดอกนะครับ แล้วก็ลูกนะครับ จะ เป็นตัว ดูดอาหารอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ กิ่งที่มีลูกนะครับ จะไม่แตกใบอ่อนนะครับ เพราะว่าใบอ่อนดูดอาหารสู้ลูกไม่ได้นะครับ ลูกดูดได้เก่งกว่านะครับผม แล้วก็จะมีระยะ กำลังดอกบานนะครับ รุ่นนี้อาจจะติดนะครับ แต่รุ่นนี้อาจจะร่วงนะครับ เพราะว่าโดนฝนนะครับ ฝนตก ครับ ส่วนที่กำลังตูมๆอยู่ที่นี้ อันรุ่นนี้ก็มีโอกาสติดนะครับ ถ้าไม่โดนฝนนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ไปกับฝนหมดแล้วนะครับ นี่ก็เหลือพวงสุดท้ายก็น่าจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าปลายใบพวกนี้นะครับ ยังอ่อนอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทุเรียนแบบธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เคมี ใส่ปุ๋ยเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทางใบนะครับ ก็ไม่ได้เน้นเคมีเลยนะครับ ดูจากลักษณะลำต้นนะครับเนี่ยสีของลำต้น ก็คือ จะเป็นอินทรีย์นะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นด่างๆนี่นะครับ แถบนี้นะครับ เป็นช่วงนี้เป็นจังหวะช่องแสงแดดนะครับ เข้ามาเผานะครับ ครับค่า พี เอช ดินก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ค่า พี เอช ห้า นะครับ ตรงเนี้ยผมปักชายขอบของวง วงปุ๋ยนะครับ วงปุ๋ย บริเวณด้านนอกนะครับ ครับ มีอาการใบไหม้นะครับ มีอาการปลายใบไหม้บ้างครับ ค่า พี เอช ก็อยู่ สี่จุดเก้า นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าถ้ารออีกนิดนึงอาจจะขึ้นถึง ห้า กว่าๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นทาเคมูระเนาะพี่ณัฐ
ครับผม
ดี เอ็ม เท่าไหร่นะคะ
ดี เอ็ม สิบห้า ครับ
ดี เอ็ม สิบห้า นะคะหาซื้อ
ครับเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าใช้อยู่ในเกณฑ์แบบโอเคครับไม่เพี้ยน เยอะนะครับ
ใน Shopee มีขายนะคะ Lazada
ครับ ครับผม ก็เพื่อนๆที่ทำสวนทุเรียนนะครับก็ควรมีติดไว้สักอันนึงนะครับไว้เช็คค่าดินนะครับถ้าค่าดินมันได้ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า การทำทุเรียนของท่านก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าค่า พี เอช ท่านต่ำกว่านั้นก็การทำทุเรียนก็อาจจะมีความยากเพิ่มไปอีกนะครับผม อันนี้ก็คือขึ้นมาห้าแล้วนะครับจาก สี่จุดแปด สี่จุดเก้า น่าจะขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับเพราะผมเช็คดูจากต้นนู้นเป็นค่า พี เอช หกนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักสามนาทีนะครับ น่ากินจังเลยเห็นลูกอะ <laughs> นึกแล้วเห็นแล้วอยากนะครับที่บ้านผมรุ่นนี้แก่ไปแล้วนะครับมีประมาณแค่ สามสี่สิบ ลูกนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ของผมเนี่ยอยู่ระยะประมาณมีหนึ่งกิโลแล้วก็มี ระยะขวดโค้ก ไข่ไก่ไข่นกกระทาแล้วก็ดอกเป็นแบบนี้ก็ยังมีปีนี้ รวยหลายรุ่นรวยจน <laughs> เรียกว่า จนโดนฝนหล่นบ้างจนแทบจะเรียกว่า ไม่รู้จะเอารุ่นไหนดีไปมาก็ร่วงร่วงเยอะเลยครับผม ครับตอนนี้ขึ้นมา ห้าจุดสอง แล้วนะครับค่า พี เอช นะครับก็ถือว่าค่า พี เอช ก็ไม่ไม่เก๊นะครับค่อยๆขยับขึ้นมาเพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการปักรอนิดนึงนะครับ งั้นก็คลิปนี้นะครับผมก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรนะครับนี่นะครับเชื้อรานะครับอันนี้ให้ฉีดพ่นนะครับไดฟิโคนาโซลบวกออกซิสโตบินนะครับ นี่พวกนี้เป็นเชื้อรานะครับใครที่มีอาการใบแบบนี้นะครับเนี่ย อ่า ครับ ยาเวลาฉีดให้โดนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับฉีดให้ทั่วทั้งต้นเลย อันนี้เพี้ยไฟนะครับอ่าเพี้ยไฟนะครับ ถ้าฉีดไทอะมีท็อกแซมอะบาเมกตินไม่อยู่นะครับอิมิดาคลอพิดไม่อยู่นะครับลองซื้อแอ็กซอมาฉีดไม่ได้ฉีดตอนนี้นะเพี้ยไฟไม่ได้มากินช่วงนี้เขากินมาก่อนหน้านี้ระยะที่ฉีดยาเพี้ยไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูใบนะครับว่าใบไหนนะครับ ระยะที่พ่นยาเพี้ยไฟ ตรงนี้เป็นต้นใหญ่ มีลูกนะครับไม่เจอนะครับเดี๋ยวจะเดินไปเจอแล้วจะบอกนะครับว่าระยะไหนที่พ่นเพี้ยไฟส่วนระยะที่พ่นยาไรแดงนะครับก็คือระยะใบแก่แบบนี้นะครับเนี่ยใบแก่แบบนี้ทั้งต้นนะครับ ก็จะพ่นไรแดงนะครับ ไรแดงก็จะเป็นสไปโรไดโคเฟนนะครับไพริดาเบนนะครับ ใช้ได้นะครับออทุตอีทุตนะครับใช้ได้เลย ครับ ส่วนเพี้ยจักจั่นนะครับก็คือใบจะลักษณะใบ ใบเพฉลาดนะครับจะเป็นเหมือนน้ำร้อนลวกนะครับห่อเหี่ยวอันนั้นก็จะใช้เป็นเอ่อ อะเซทามิพิดนะครับโอเมโทเอตนะครับหรือเทปเปกินะครับ ได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าของใครนะครับทางดินค่า พี เอช ตกนะครับเหลือห้าเหลือ สี่จุดห้า นะครับก็แนะนำให้หว่านนะครับสารแก้ดินกรดนะครับปรับสภาพจะเป็นพวกโดโลไมต์ก็ได้หรือยิปซัมก็ได้นะครับก็สามารถหว่านได้เลยนะครับครับระยะของการพ่นยาเพี้ยไฟหรือกิ่งหรือใบที่ควรจะเริ่มพ่นยาเพี้ยไฟนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก สองสาม วันก็ได้นะครับเพราะใบนี้มันเริ่มเพแล้วนะครับตั้งแต่เขาแทงออกมาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่พ่นได้เลยครับครั้งแรก พอครั้งที่สองนะครับใบเริ่มเป็นฝักดาบนะครับมากขึ้นแล้วก็ใส่พวกตัวไพมีโทซีนหรือบูโคเฟซินเข้าไปนะครับเพื่อคุมไข่แมลงนะครับให้เขาไม่ เกิดออกมานะครับผม ก็ลองเอาไป ปรับใช้กันดูนะครับในการพ่นยาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้